นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่ และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือทรงชาติ พระมมาราชอินทาจา พรหมมารและอินทราช โลกปาลาจะเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มี มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปาหังสุรเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเจตนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวนิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจง พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสงฆ์ สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด